สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรสกลนครครับ วันนี้นะครับเป็นวันมาฆบูชานะครับ ก็ ทางผมนะครับก็ทางช่องนะครับก็จะสวด มนต์ไหว้พระที่ บริเวณลานพระพุทธชินราชนะครับที่บ้านลุงพลนะครับก็พอดีมีธุระนะครับจะต้องกลับเข้าบ้านก็เลยเดี๋ยวแวะมาสวดก่อนนะครับตอนเย็น เพราะว่าอยู่ไม่ถึงช่วงเย็นนะครับก็จะสวดช่วงนี้เลยนะครับช่วงบ่ายนี้แหละฮะ ประมาณบ่ายสามนะฮะตอนนี้กำลังแดดเปรี้ยงๆนะฮะ เดี๋ยวใครว่างนะครับมาร่วมสวดมนต์ พระมหาจักรพรรดินะฮะเก้าจบนะครับ
เอา มีธูปไหมโอ้มีเทียนไหมโอ้มีไฟไหม
ไฟอยู่ในอันนั้นครับ
มีไฟไหมคุณตา
อยู่ใน
ไฟไฟมาเลย
อยู่ในอันนั้นครับ
ขอยืมขอยืม ไฟนี่ดับ
ดับแล้วครับ
ก็มีสั่งมีอยู่มี มี มีไฟมีเทียน
ตอนนี้ก็จุดธูปจุดเทียนนะครับ ก็จุดธูปจุดเทียนนะครับบูชา นี่นะครับ มาสวด มนต์ไหว้พระกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสาธุพุทธนำพระสงฆ์นะครับ เดี๋ยว ปักธูปนะครับ ก็ วันนี้วันมาฆบูชานะครับก็ เดี๋ยวเราร่วม ครับ วันนี้นะครับเดี๋ยว ใครว่างนะครับมาร่วมสวดมนต์ วันมา มาร่วมกันสวดมนต์นะครับ
อยู่นะคะ เดี๋ยวจุดธูปกราบไหว้นะคะ
ตอนนี้นะครับก็
องค์พระพุทธชินราชปกปักรักษาโลกเรา
ไหว้พระพุทธพระธรรมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะร่วมสวดมนต์นะครับ ก็ พระมหาจักรพรรดิเก้าจบนะครับ มา ใครว่างมาสวดด้วยกันนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายส่วนนะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะมาจุดธูปจุดเทียนไหว้นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมสามจบนะฮะ แล้วก็ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆโปชิมิหนึ่ง นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆโปชิมิสองนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆโปชิมิสามนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชิมิสีนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชิมิห้านะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโตอาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทมิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชิมิหกนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสาหสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถรังอาหังวันทมิทุระโต อาหังวันทมิธาตุโยอาหังวันทมิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชิมิเจ็ดนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวรีจมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิธาตุโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชิมิแปดนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวรังคันทังสีวดีจมหาเถรังอาหังวันทมิทุระโตอาหังวันทมิธาตุโยอาหังวันทมิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชิมิเก้าสาธุ เมื่อกี้สวดมนต์เสร็จแล้วนะครับอ่ะไหว้ สาธุนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับการสักการะบูชา พระพุทธชินราชนะครับวันนี้นะครับที่ บ้านลุงพลป้าแตนนะครับลาน ลานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลานพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแอดก็จะเดินทางกลับเข้าบ้านแล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอดิศรสกลนครด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับสวัสดีครับ